สวัสดีครับน้า
เออหวัดดี
เป็นจังไดน้องวดนี้แนวทางงวดนี้เป็นจังได
เออแนวทางก็มี เลขวิ่งคือเก่าล่ะกับหลักหน่วย
โอ้มีเลมีมีเลขวิ่งกับหลักหน่วย
แม่น ละ
ลิ เป็นจังได
หลักหน่วยบางหันกับเขาเด้เขาอยู่นี่ทั้งบนทั้งล่างเด้หลักหน่วยบางหัน
โอ้แมนแมนหลักหน่วยมันเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่น
แต่แต่ตัวตัวเลขวิ่ง บ่เข่า
ตัววิ่งรูด
อ่ามันหลุด
อืม
แต่งวดนี้นะปกติขั้นพลาดสองงวดแล้วงวดที่สามนี่มาแน่นอน
<laughs> ว่ามันสิมาอยู่แล้วโอ้บางหันมันใจแห้งได้บางหันบ่มาซับ
โอ้
เออ งวดนี้เลขวิ่งก็มีสองตัวคือเก่าล่ะ
มีตัวใดแน่ครับ
มีแปดกับศูนย์เด้อข้างบน
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อบาทนี่ วิ่ง
วิ่งแปดศูนย์
วิ่งแปด
กับศูนย์
กับศูนย์
บน
อ่าบน
อันจับคู่วะ
จับคู่จับคู่น้ำครับ
เอาเอาจับคู่บัดนี้ แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดสี่
แปดสี่
แปดหก
แปดหก
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดสาม
แปดสาม
มันนี่ก็ตั้งศูนย์บัดนี้
เอาหลักศูนย์
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
แล้วก็ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
นี่ละตัวใดว่ามักก็ขีดออกเด้อค่ะออกโลดตัวใดบ่คือ
มักแล้วล่ะศูนย์ศูนย์ แล้ว แล้วหน้ามักตัวใดบัดนี้หลักแปดกับหลักศูนย์นี่
เอาหน้าหน้ามักทั้งสองนี่แต่ว่าหน้าสิเลือกเด่นเอาดิ
อ๋อเลือกเลนเอานั่นละนั่นละอันอันตัวเลือกเลนน่ะตัวใด
หน้าก็จะเรียนศูนย์เจ็ด
เอาศูนย์เจ็ด
ศูนย์ ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
แปดสี่
แปดสี่
แปดหก
แปดหก
นี่ล่ะมากจังสี่ล่ะ
อืมมักอยู่สี่หางที่เน้นๆน่ะ
แมน ที่สี่ตัวนี่แหละน่ามากนี่
แล้ว จังโตเน้นนี่จังเน้นไปแปดสี่กับศูนย์สี่นี่เป็นหยังคือมักเลขสี่บาทนี่
กะหลักหน่วยมัน มันมีได้หลักหน่วย
โอ้หลักหน่วย
ก็มัก แมน
หลักหน่วยมันมีสี่
แมน
อืม
ก็ได้แปดมาอันบ่หรอกก็เลยจัดใส่เลยทีนี้
ครับ
หั่นละ บ้องบัดนี้สิบอกหลักหน่วยเด้อหลักหน่วยมีห้าตัว
ครับ
หลักหน่วยมีสาม
มีสาม
มีเจ็ด
มีเจ็ด
มีหก
หก
มีศูนย์
ศูนย์ครับ
แล้วก็สี่
สี่
หั่นละห้าตัว ถ้าเกิดว่าผู้ใดมีละผู้ใดมีหลักสิบก็มาจัดใส่ได้เด้อ
โตเด่น แล้วตัวเด่นหลักหน่วยนี่มีบ่น่าตัวตัวใดเด่นก็มูหลักหน่วยน่ะ
อันนี้บ่การันตีเลย ตัวใดเด่นนี่
อ๋อ
เพราะว่ามันมาได้เบิดหน่วยนี่ห้าตัวนี่
ครับ
บ่เน้นเท่าใดดอก หาหลักสิบมาใส่โลด
โอ้ มีอยู่
เป็นได้ทั้งบน เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อหลักหน่วยนี่เด้อ
หลักหน่วยนี่เป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่นเล่นได้เลยทั้งสองทั้งบนทั้งล่าง
แต่จับคู่นี่ล่ะส่วนมากมาบนบ่หรือมาล่าง
มาทั้งบนทั้งล่างคือกันเด้อันยามมาเขียนบ่วังหัน
อืม มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น ส่วนมากหลักหน่วยนี่มันสิบ่ค่อยพลาดเด้
ครับ
บ่ค่อยพลาดดอก
ได้จับหาไว้ไปนี่ครับน่ะ
บ่ทันได้ จัดหาเด้ สิได้ไปหาไว้อยู่ดอก
เป็นจังไดความมั่นใจงวดนี่
น่าว่าเขาอยู่ที่งวดนี่
เนาะเพราะว่า
นะ
พลาดมาสองงวดแล้วงวดนี้คิดว่าเขาล่ะปกติก็บ่เคยพลาดหลายปานนี้ดิ
บ่ดิมันเป็นหยังเป็นปีนี่บ่ฮึ เป็นน้ำปีบ่นอ
ปกตินี่พลาดพลาดงวดเดียวงวดต่อมามาโลดดิ
โอ้ยงวดต่อมาก็มาเรื่อยๆยาวๆยาวๆเลยแหล้ว อันนี้มันเป็นหยังบ่นี่ค่อยเป็นสิ
อืม <laughs>
ลบสองงวดละ แต่หลักหน่วยนี่บ่ทันหลุดเด้หลักหน่วย
ครับ
ยังมาคือเก่าอยู่ หาตัวเน้นๆมาใส่เลย
ครับผม
นั่นน่าว่าแปดสี่กับแปดหกเลยว่าเลข
เลขงวดนี้นะ
แม่น
แล้วเลขติดศูนย์บ่มักสันบอกคือดังแต่งวดนี้มันดังได้นะศูนย์นะ
ศูนย์ดังอยู่แต่ว่าหน้าว่าบ่มาดอก
เอาคือวางสันเนาะบัดนี้
จักแล้วมันบางสั่นแล้ว ก็สิมาดูแท้
ตอนแรกๆนะต้นงวดนะ มีแต่เจ็ดดิช่วงต้นงวดนะ พอหลังจากเลยต้นงวดมานิดนึงบู๊ศูนย์ทุกสำนักเนาะ
เอ๊ะ
ครับ
โอ้ยกันศูนย์มันก็บ่สิยากกันก็ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่เท่านั้นแหล้ว
อืม
นั่นล่ะมีสองตัวเท่านี้ล่ะที่สิเล่นกันติดศูนย์เด้อ
ย่านมันซ้ำร้อยงวดอันนั้นอยู่งวดเจ็ดสองเจ็ดสามนะทุกสำนักดังเจ็ดเบิด อ่าเลย หลุดกันเบิด
อันนั้นล่ะได้หลุดกันหมดแถวซะ หน้าว่าคัน คันศูนย์ก็ได้เล่นได้สองตัวนี่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์สี่นี่
ครับ
เท่านั้นล่ะ
ครับน่า
ศูนย์ศูนย์นี่มันก็สิออกยากอยู่ดอกเนาะ
คืออยู่คือสิออกยากแต่เห็น เอฟ ซี บอกว่า อย่าทิ้งเด้อว่าซั่นเด้ศูนย์ศูนย์น่ะ
เนี่ย
ว่าอีหยังเกาะว่าสิกินเบิดบ้านเบิดเมืองนี่อีหยังนี่ล่ะ
อหย่างคนฝันบ่
อืม บ่หมายถึงว่าไอ้
แต่เมื่อ
ลอตเตอรี่ อ่าสิกินเบิดบ้านเบิดเมืองจังไดหือมันหือมันสิออกอยู่บ่ศูนย์ศูนย์คิดว่าอยู่นี่
ออกมันออกก็เด้อขันวางกัน
<laughs>
เลขตัวนี้
ศูนย์ศูนย์มันนี่เนาะ
แต่จังว่านั่นแหละเลขเลขบ่งามบ่เคยถือแกเกียเด้
อืม
นี่ละ ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
ครับ
แปดหกแปดสี่นี่ละ
ครับ เอาบัดนี้นะได้ลได้ได้แนวทางแล้วกะบ่ขอรบกวนนะเด้อบัดนี้
เอาสัตว์เอาเอา
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับ
อ่า